สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเด้อมื้อนี้มากินเมนู แกงหน่อไม้จ้า แล้วก็ปลาร้าสับแล้วก็อันลาบปลาดุกเนี่ยอันลาบปลาดุกอยู่ฝั่งนี้อันนี้ปลาร้าสับ ข่อยก็เห็นว่ามันอย่างอันนิดหน่อยข่อยก็ใส่ถ้วยเดียวเลยแล้วก็อันมะเขือ แล้วก็ถั่ว ถั่วพู มีบักบวบต้มขนุนต้มแล้วก็มะเขือแตงอย่างละนิดละหน่อยพี่น้องเนี่ยแล้วก็อัน สะเดาจ้ะพี่น้องข่อยว่าจะตำอันนั้นอยู่ ขนมหวานก็เป็นอันนี้เป็นมันนี่แหละมันคลุกน้ำตาลคลุกมะพร้าว ข่อยว่าจะตำอันนั้นตำข้าวโพด จะตำข้าวโพดอยู่จ้ะพี่น้อง มุเจ้าถ่าข่อยบ่ล่ะ ถ่าข่อยบ่ข่อยจะตำข้าวโพดจักบึด จักบึดจักข้าวก่อน ตำข้าวโพดตำไอ้อันผลไม้รวมแม่อันนี้เห็นบ่พี่น้องอยากมะม่วง มะม่วงข่อยอยากกินข่อยก็เลยซื้อมา ซื้อมาเฮ็ดหยังว่าแต่ซื้อมาตำส้มกินจ้ะ <laughs> ตำส้มใส่ปลาแดก เฮ็ดไปทั่วแล้วยายแก้วนะ มาเด้อพี่น้องพ้องไปสุขทุกคนเด้อกินข้าวกินอีหยังนำกัน ค่อยไอ้ไปเที่ยวบ้านอื่น มากินบ้านยายแก้วก่อนเด้อจ้าพี่น้อง เนี่ย แล้วก็ไปเยี่ยม ไปเยี่ยมไปเยียนไปกินข้าวบ้านอื่นต่อ เนี่ยอาหารอีสานพื้นเมืองจ้ะยายแก้วกินอหย่างหรอกยายแก้วกินจังซี่ล่ะจ้ะพี่น้อง กินอาหารอีสานเนี่ยอีสานบ้านของเราเนี่ยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายแก้วจะไปตำอันนั้นก่อน ตำอันบักข้าวโพดแม่พี่น้อง ถ่าข่อยเด้อพี่น้องเด้อ เสร็จแล้วจ้ะพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคนมา กินเมนู ตำข้าวโพด ตำผลไม้รวมจ้ะพี่น้องเนี่ย มีทั้งกล้วยมีทั้งแอปเปิลมีทั้งฝรั่ง มาเด้อพี่น้องเด้อเนี่ย ใส่มะกอกน้ำตำใส่พริกอันใส่พริกแห้ง เนี่ยเนี่ยอันฝรั่ง เจ้าว่าแซ่บบ่เนี่ยข่อยตำแซ่บเด้พี่น้องเห็นแต่สียังเสีย แซ่บเด้เสียดายน้ำน้อยโพด อืม นัว นัวหลาย บ่ใส่ผงชูรส บ่ใส่ผงชูรสก็แซ่บแล้วจ้ะพี่น้องอืมอืม อืม เลิศ จบท้ายด้วยขนมหวานอันนี้แหละ อืม มาเด้อพี่น้องเด้อ กินนำกันจะยั่วๆเลยเนี่ย อืม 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 เห็นบ่ อาหาร มาเด้อพี่น้องเด้อ บ้องป่ายทุกคนทุกคน เกี่ยวข้าวแล้วมากินข้าวนำกันเด้อจ้า อืม ขอให้ประสบความสำเร็จทุกคู่ทุกคนเด้อจ้าพี่น้องเป็นกำลังใจให้ มาจ้ะจวดจัดฟาดบึ้มเลย ไปก่อนเด้อไปกินนำกันปะ